สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปแรกของผมในการรีวิวเกม cast เกม เอ่อ ตั้งชื่อรายการก่อนแล้วกัน เป็นรายการอะไรดีวะ เอ่อ เอช ซี จี เอฟ จี อาร์ อะไรก็มีอยู่แล้ว เอส อาร์ จี อันนี้ ไอ จี อาร์ แล้วกัน โอเค I Game Review หรือ I Gamer Review แล้วกัน เอ่อ วันนี้จะสอนทริคการ alley-oop ใน เอ็น บี เอ ทู เค สิบเอ็ด นะครับ เออ ไปดูกัน เดี๋ยวสอนให้ หลายคนบอกทำกันยังไง ทำยากจัง แล้วไม่ แล้วก็จะสอนวัน วันทูไปเลยทีเดียวเลยแล้วกัน อืม ยังไงเนี่ย นี่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ Patrick Play โอเค เรามาออร์แลนโดแล้ว อ่ะ อืม กดไป รอรอรอ เดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน จะพลาดเปล่า อย่างเงี้ย อึ๊บ ฟึบ เนี่ย เป็นไง alley-oop เออ เล่นไป อันนี้พลาด อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เป็นอีกโหมดหนึ่ง เมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่าผมทำได้ นี่มั้ง โอเค โอเค รอรอรอ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวเล่นโหมดฝึกกัน อืม อืม ตบบอล เอา เดี๋ยวรอตอนได้บอล โอเค เดี๋ยวรอตอนได้บอล อ่ะ ทีนี้จะสอนนะครับ เดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างให้ดูหนึ่งรอบ เออ เราต้อง วัน ทู เออ วัน ทู ใช่ไหม อึ๊บ ไรลิอุ๊บ แหม พลาดอีกแล้ว ไอ้เหี้ย หยาบนะ วันนี้รีบ รีบมากเลย เวลาเหลือน้อย อ่ะ ให้เขายิงไป หรือเปล่า อ๋อ ไม่ต้อง ครับ วันทู ฟึบ วันทู โอ้ พลาดแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน ขี้เกียจคัดนะ เอาเปลี่ยนเป็นโหมด สเตทแล้วกัน วี แบ็กท็อป อ่า พิกอัพ เกม โอเค เป็นห้า สามก็พอ ไมเคิลนะ เป็นไง ทีมเดแคนโบบี้ อ่ะ พอไป ฮอวเวิร์ดเนาะ โอเค คิสโบ โอเค อยู่ทีมนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกัน คราวนี้ทำได้จริงแน่ๆ เมื่อกี้คนแม่งเยอะ น่าวุ่นวาย กดเยอะ โอเคยิงได้โอ้สวย มาแล้ว ส่งบอลอ่ะ one two ก่อนครับก่อนอื่น อ่ะ one two โอเคยื่นไปแล้ว อ่ะเชี่ยนี่อ่ะฟืบอ่ะ พลาดอีก โอเค ออกก่อน อ่ะเดี๋ยวดูนะ อัดนานหน่อย แห้งอ่ะอย่างเงี้ย อ่ะ alley-oop ได้แล้ว อ่ะจะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกที one two แล้วก็ จะได้ alley-oop ได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย ผิดผิดผิด ฟืบ one two เอาไอ้เหี้ย กระโดดติ๊บมัน ตอนนี้เล่นลกๆเลยรีบรีบรีบ จะทำให้ดูอีกทีนะ โอเคยิงไปเถอะ ไม่สนชนะ โคบี้โคบี้จะจะขึ้น alley-oop เหี้ยมันกระโดดตบเก่งยังวะ เออกระโดดบล็อกแม่งก็ยังเข้า โอ้ โอ้ยเมื่อไหร่จะได้บอลนาทีเนี้ย เออ โอ้เลือกทีมผิดปะวะเนี่ย อ่ะลองจะเป็น เฮ้ยยังไงวะ option choose side อ่ะ เราไปเลือกอยู่ทีมที่ได้บอลนะครับอ่ะอันนี้ผมอยู่ทีมเสื้อสีดำนะ อย่างคริสโบแล้วกัน อ่ะส่งไป one two one two ดิ อ่ะเนี่ยมันจะขึ้นให้เราส่งอ่ะ โอเคขึ้นอ่ะชูไซส์ใหม่ โอเค ให้ forward ส่งแล้วก็ขึ้น alley-oop อย่างนี้ ทำยังไงเหรอเดี๋ยวขึ้นบอกให้ดู อ๋อเข้า option นะครับ My Controller Control Setup การจะกดเอาเป็น one two ก่อนดีไหมเอ้ย alley-oop ก่อนแล้วกันง่ายดิ ง่ายนะครับง่ายอย่างที่ ง่ายอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน ให้เรา ให้เรากดเป็นตัวไงอ่ะ เป็นตัวที่มันชื่อเนี่ยให้เรากดพร้อมกันนะ กดที่ตัวชื่อเนี่ย C L U T C H คัสมั้ง แล้วก็ ไงวะ เอ่อ fake pass fake pass กับ clutch พร้อมกัน fake pass clutch พร้อมกัน มันก็จะโยนบอล แต่ว่าโยนบอลไปแล้วถ้าคนไม่วิ่งเข้ามา ก็ออกนอกสนามใช่ไหม มันก็จะ fail <laughs> แล้วก็ วันทูทำไง อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> มันต้องลองไปเทสกับเกม อย่างงี้ ฟืบ อ่ะ ส่งวันทู อ๋อ รู้แล้ว อ่ะในรูป เอ้ย สวย นี่ก็อย่างงี้ control set up ให้เรากด กด cut ซึ่งใครจะตั้งเป็นอะไรก็ดูนะ แต่ผมตั้งเป็น left control กับตัว Q กดพร้อมกันก็เป็น alley-oop แต่ส่วน one two นี่ cut ให้เรากด cut แล้วก็กด pass ส่งให้เพื่อน คือตัวเราส่งให้เพื่อน และตัวสมมุติจอแดนจะส่งให้โคบี้ โคบี้ได้บอลแล้ว จอแดนก็วิ่งไป วิ่งขึ้นหน้า แล้วกด แล้วก็กด cut กับ fake pass เลย มันก็ขึ้น alley-oop แนะนำให้ทำ one two ก่อน แล้วก็ค่อยทำ alley-oop นะครับ เดี๋ยวดูเป็นตัวอย่าง วันนี้สอนดีจริงๆ <laughs> อ่ะ ส่งบอลเลยเฮ้ย อ่ะ อย่างงี้ อ่ะ โคบี้ได้บอล อ่า จอแดนวิ่งขึ้นมา ฟึบ แล้วกดนี่เป็นอย่างเงี้ย มันจะ one two มันจะดีกว่า ได้แน่นอน ถ้าเราไปกดอย่างเงี้ย ส่งให้ใครอ่ะ นะ ถ้าเราไม่กด one two ก็มันก็ได้แหละ แต่ต้องให้เพื่อนเรามันอยู่ข้างในบ้าง อยู่ใกล้ๆ หาให้ดีกด one two ก่อน แล้วค่อย alley-oop มันจะดีกว่า เสียงเบาไปหน่อยไม่ค่อยกล้าพูด คนอยู่เต็มห้องเลย ทำให้ดู อุ้ยอุ้ยหน้าทิ่ม อ่ะ โคบี้มาแล้วฮะ อ่ะ ฮอเวิร์ดแล้วกัน ลองฮอเวิร์ด ตัวใหญ่ดิ อ่ะ มากด control เอ้ย cut แล้วก็ pass กด แล้วก็กด cut แล้วก็ fake pass เอางี้ cut cut อ่ะ เรียก ผมเรียกเป็น cut แล้วกัน cut cut กับ กับ pass กดพร้อมกัน จะเป็น one two หลังจากนั้นเพื่อนวิ่งใกล้แป้นปุ๊บ แล้วกด cut กับ fake pass พร้อมกันอีก ก็กลายเป็น alley-oop โอเคป่ะ ไม่โอเค ดูใหม่ เรามาดูกัน เฮ้ย อย่าตีกู เชื่อเร็วๆดิ เหี้ยคลิปแม่งหลายกิกด้วย โอ้ย อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับนานหน่อย โอเค โอ้โหคริสโบส อ่ะไหนลองไปอีกทีมนึงอ่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ มึงวิ่งมาเร็วๆดิเฮ้ยโอ้ช้าๆมึงรู้ไหมเนี่ยทางบ้านเขารอดูกู alley-oop อยู่เนี่ย จอแดนทิ่มหน้าให้ เขาต้องการดูหรือเปล่าไม่รู้แต่กูต้องการให้พวกมึงดูกันนะ เนี่ยเออมึงได้แล้วใช่ไหมเออกูก็อยู่ข้างมึงแทน อ่ะส่งเอ้ยจอแดนส่งให้แล้ว อ่ะอย่างเงี้ย โอเคแต่เมื่อกี้พลาดเนี่ย ขอปิดจบแล้วกันจบคลิป เออ โอเค อ่ะจอแดนวิ่งออกมาดิ ไง ส่งกันไปส่งกันมา อันเนี้ย เยี่ยมวิ่งเข้าดิเอออ้าว โดนติปกลางอากาศ ตัดบอลกลางอากาศหงอยเลย มา มึงเข้ามาดิ เออ เนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมมันทำได้แต่มีคนกระโดดตบ แม่งไปกองอยู่หน้าแป้นกลัวอะไรมาก โอ้โหบวก โอเค จะจบเลยไหม ขออีกทีแล้วกัน คลิปแม่งนานว่ะ เออเนี่ยอย่างเงี้ย ทำได้ไหม เดี๋ยวดูรีเพย์ อ่าฟึบ อ่ะอย่างเงี้ย one two กระตุกกระตุก ไม่รู้คนดูกระตุกอ่ะมันก็จะวิ่งมาใช่ป่ะมันก็จะเหมือนขอบอลอ่ะ อันนี้ก็กระโดดมา ฟึบ เข้า ลองดูใหม่ ฟึบอ่ะส่งแล้ววิ่งมา อ่าเข้าเป็นไง จบเลยนะ เคลียร์นะ ไม่รู้ เคลียร์นะโอเคโอเค จบเลยจบเลย จบจบ ทำหน้ารอจบไหม จบจบ